อาหารพร้อมส้มตำพร้อมนะคะโอ้โหผักเป็นถาดๆหัวโคลาบี้ผัดกะเพรา มองตาม คนป่วนก็พร้อมนะยายทันกินอิ่มไหมก่อนที่จะป่วนก่อนเนี่ย ฮะ กะเพราไก่
ถีบยายถีบยาย
คนป่วนอยู่นี่คนป่วนอยู่นี่อ่ะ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 
ไม่ถีบ หยิบ
คนป่วนก็พร้อมตาเอ๋
อิ่มแล้วอ่ะ
อายาอายา
ขึ้นบัลลังก์ไม่ได้นะพรุ่งนี้มีกินเลย
อืม
ก็เธอมัน เธอได้ทำไมเขาไม่ได้
นี่ไง เออ
อืม ต้มผักเดี๋ยวไปเอาน้ำพริกมาจุ๊บ
ต้องไปซื้อโต๊ะสูงไว้บ้านยายแล้วมั้งเนี่ย
อืม ตอนนั่งกินข้าวเหรอ
นายกินผักเปล่า
เออ โต๊ะอีเกีย
อือหือ
เหมือนของน้องอ่ะ
ที่บ้านเราก็มีไม่เอามาให้เลยมั้งไง
โอ้โหกินที่สิบชั้น
ทำไมอ่ะ
บลึ้ม
ใช่ไหม
ไม่ใหญ่ขนาดนั้นนะ
ใหญ่เวลากลางอ่ะมันขามันกลางออก
ผัดกะเพราไก่ ตำหัวโคลบี้
อ่ะ
โต๊ะอีเกียเท่าไหร่เธอ สิบห้าปะ
ไม่รู้
ต้องมีมาไว้คนนั่งเฝ้า
ของฉันฉันได้มา
อือหือ
เพราะตอนนั้นไปดูอ่ะมันขายแย่ใช่ไหมเออขาก็ห้าบาทก็ตัวเก้าอี้ก็ห้า
แต่ส้มตำพอดีกระเทียม
น่ามันไม่ได้กลิ่นแรงแบบก็ดีนะ
บาทมั้ง
นะ
อร่อย
ดอกผัดดอกอร่อยกว่าใบนะอืม
ฉัน search ให้
แต่ว่าซื้อแบบทั้งเซ็ตแบบกี่บาท
ฉัน search ให้
ต้มตำ
Baby
จะไปไหนอ่ะ
สิบห้ายูโรเก้าเก้า
ดู
เอาไปเล่น
ดูแม่
อือหือ
จะไปเหมือนกับตัวเองเดินได้อ่ะ
สิบห้ายูโรเก้าเก้า
เอาไปใส่ในนั้นเลยดิกระลองปะ
อุ้ยมันมีอันเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
หยิบของเล่นออกมา
อื
Kinderstuhl met Veiligheidsriem wit en zilver.
ม สะออนผัก
En dit is
เอาไป
hoge kinderstoel met lat. อ๋ออ๋อ
แม่มาเก็บแม่ยังมีเวลามาเก็บหญ้าดอกหญ้าสิงโตหรือยังอ่ะน่ะ
อ๋อมันมีสองแบบเหรอ
กำลังงามเลย ทำชา
มันมีสองแบบเหรอเมียวมันมีแบบว่า hoge Kinderstoel met
อื ม
lat ก็คือมีไอ้แผ่นโซตาบงบอกข้างบนอะ แล้วก็กินซูธรรมดาก็คือสิบเอ็ดยูโรเก้าเก้า
ร้อย action มีก่อนค่อยซื้อ
ไม่มีหรอก อ๋อรู้แล้วได้กลิ่นอะไร
อ่า
นี่
อืมอ่าไม่คุ้นเคย
บักกอก
เพราะว่ามันทำไมรสชาติแปลก
มันหวานอืมอืมใช่หวานมะกอก
ถ้าเธอจะซื้อไอ้โต๊ะ เขาเรียกอะไรตาโคบล็อก
ๆนี่แค่เอามาวางนี่ไงไว้กับแม่เขา
ก็สิบเอ็ดยูโรเก้าเก้า
อืมโอเค
สิบเอ็ดยูโร
เพราะว่าอีตาโคบล็อกนั้นมันสี่ยูโรไงมันซื้อเป็นเซ็ตก็ ราคาเท่ากัน
อืม
เซตนั้นมีอะไรบ้างอ่ะ
หรือจะเอา
ไม่ต้องนะ
เอาแต่โต๊ะเอาแต่
มีขากับ
เอาแต่
เก้าอี้พอ
เก้าอี้บ้านหนูเลยนะจ๊ะ
เก้าอี้ จริงๆอะตอนทำหลังคานี่โละทิ้งเข้าของ งั้นน่ะไม่ต้องถามมันแล้วจะเอาลูกอีกไหม
ทำไมก็ตอนนั้นยังไม่มีผัว
ไม่ละแม่ <laughs> ตอนนั้นมีผัว
จำ
ยังไม่มีผัว
มันไปอยู่ไหนไม่มาไหม
เที่ยวอยู่แม่ตอนเที่ยวอยู่
เพราะตอนนั้นโสด ยังสั่งแต่เข็มอยู่
แม่จ๋าก็ไม่คิดเลยเนาะว่าเออลูกสาวแม่ก็ยังแบบอายุน้อยอาจจะมีอีกก็ได้
น้องพลอยหลานสองคนนั้นมันเหลือแหล่แล้วนะน้องพลอย
<laughs>
ผัวน่ะเอาได้บอกจะไปเอาลูกอีกนั่นโผล่มีลูกอีกเนี่ย
อ๋อ
กลัวแม่เหงา
สำหรับ สำหรับมิว ลูกสองแล้วสำหรับไม้ยังไม่มีลูกไง
ไหนเห็นไหมโยงมาผมเจ๊
อืม ความผิดของไหม รับไปเต็มๆเลยนะ
ลูกสามเลย
อืม เอาอีกป่ะ
เอาอีกคนนึงไหม
พอ อืม พอแล้วลูก
ตอนเนี้ยรถเธอยังโอเคถ้าเอาเพิ่มอีกอะรถเธอแบบไม่ได้ละ
จะซื้อรถตู้
อืม
ไม่พอ
ฝันใหญ่จังนะสัว
รถบัส รถบัส อุ๊ย ใครแย่งกินเนี่ย
ปรึกษา เจริญรุ่งเรืองกันนะมาปรึกษานั่งกันเอาลูกกันอยู่ที่เอา สัวเจริญละ
ภาษีจะได้เบาลงไงแม่
อืมแล้วค่ากินก็อยู่มันคุ้มไหมลูกอืม อืมเอากากหมูไม่มาให้กินเลย
กินคนเดียวอ่ะ
เอาไปให้เขาเถอะ ฝรั่งน้อยมาถึงเมื่อวานนี้จบเลยนะ เอาไป
เริ่มโตแล้วเริ่มกินทุกอย่างเลยนะ
แคบหมูกินอยู่แล้วแต่เล็ก
อืม ชอบกากหมู
เป็นสิ่งเดียวที่เป็นหมูที่นางกิน
อืม
อืม อืม เปิดตู้แข็งเจอลิ้นหมู จะเอามากรอก มากรอกเนี่ยเอามานะน้องแต่พี่อู้เอามาให้ไหมนะตั้งแต่งาน งานศพ ลุง เพิ่งจะเอามากินนะคะ ลูกโทรมาลกลกลกรื้อตู้แข็งผัดกะเพรากะเพราอะทำง่ายเพราะว่าเครื่องซอสกะเพราตู้แข็งมีเนาะ
ทิชชู่หน่อยหย่ำไม่เข้า
อือหือ ก็หยุบไป
ทิชชู่
หยุบไปใส่ตู้แม่ทำเป็นถุงๆ
จะจู้หน่อยไหม อะไรยำไม่เข้า ต้องให้ยำให้แล้วป้อนไหม
เอ็นมั้ง
นอนได้จะนอนแต่ยังไม่นอน
อันนี้หมู หมูปนมันแบบที่ว่าแม่แทะออกจากหนังนะ มันมีเนื้อ
แบบนี้แหละชอบ
เอาปั๊มนมอีกโอ้ my god ชีวิต
ลูกเขย
ครับ
โอเคฉันไปกินข้าวก่อน
อืม
เออบายลูก
ลูกเขยจอมซ่า
หมดซ่าแล้วตั้งแต่มีลูกไหม
บาย
จริงเปล่า
จริง
บาย
ข้าวไปกินแล้วฉันก็จะนอน ชีวิตจริงกินแล้วก็นอน
อืม
อะไรของเขาวะน่ะ
เล่นเล่น
น้อง
ไปแล้ว
เล่น
ชาซีอย่ากินข้าวเยอะกินส้มตำเยอะๆ
จ้า
เล่นเล่น
ลอง
เล่น
เล่นเล่น <laughs> เล่น
อือหือ
เขาคุยกับตุ๊กตาอยู่อย่าไปทัก
มันจะเล่นเตลิดเหรอสิแบบเนี้ย
ใช่ ทุกครั้งแหละ
เล่นแบบนี้เล่นเตลิดเนาะ ลูกหลานพี่น้องค่ะ มาไม่ครบนะเนี่ย อาครบต้องปวิน พรุ่งนี้อยู่จะทำกินกันมาแม่มาแม่ ไปก็มาทำรอกลับมาจะได้กินเลย
อากาศดีนะพรุ่งนี้อ๋อ
อืม นั่งหลังบ้านก็ได้
โคราชไปกี่โมง
อืม
สองทุ่มปะ
อืม
เดี๋ยวไปแวะโคราชบ้างองค์กร
ไปอยู่นานหรือยัง
เราไปดูพวกเนื้อพวกอะไร
ยายจ๋าอยู่ที่ยี่สิบสามปีนะฮะลูกสาวมาตั้งแต่เก้าขวบ
สิบห้าองศา
ยายจ๋าหอบมาลูกสาวเดียว มามีหลานอยู่นี่สาม มันบอกว่าจะเอาอีกคนนึง <laughs> บอกหืมแล้วฟังเขาพูดกันนะเด็กๆนะ แข่งกันเอาลูกพะนะ
ใครแข่ง
อีกคนนี้ท้องอีกคนนั้นท้องอีกคนนั้นโผล่ท้องเรียงกันซะเลยนะสรุปว่าเจ้านั้นท้องจริงอ่ะ อืมพูดเป็นของเล่นกันเด็กพวกนี้
อืม
อะไรไม่ได้แข่งกับใครมาก่อนเขาเลยสัก เขาตามมา
อืม
ไม่ได้เป็นน้องเล็กแล้วเองอ่ะ
อืม อืม
ว่าจะเป็นน้องเล็กสักหน่อยโอ้